สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการในส่วนของการปรับนะครับ อันนี้นะครับจากการที่เราทำอาหารนะครับ เราพบว่า ตอนนี้นะครับค่า pH เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 5.4 นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ 5.4 นะครับ 5.42 ตอนนี้เรากำลังจะปรับให้ได้สัก 5.5 นะครับ เดี๋ยวเชิญครับ อันนี้ที่เราจะปรับนะครับ ตัวนี้เราเรียกมันว่าน้ำด่างนะครับ หรือ KOH นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับกันนะครับ การใช้น้ำด่างนะเราจะใส่ในปริมาณที่เป็นหยดนะครับ อันนี้เมื่อกี้มัน 5.4 เนาะผมว่าใส่สักประมาณ 1 หยดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูครับ ต้องเพิ่มฮะ เพราะอีกนิดเดียวเอง นะครับ อันนี้น้ำที่ใช้นี่ก็คือประมาณ 3 ลิตรนะครับ ได้แล้ว ได้ 5.5253 นะครับ โอเค ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่วิธีคือการปรับในส่วนของการปรับ ค่าความเป็น pH นะครับ ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าถ้าน้ำที่เราหรืออาหารที่เราทำเนี่ยมันเป็นกรดให้เราเติมด่าง แต่ถ้ามันเป็นด่างให้เราเติมกรดนะครับ สวัสดีครับ